โรมเนี่ยออกกับสีหศักดิ์อ่ะ
เออ
โอ้โหราชสีหศักดิ์
เออ
เธอจะเป็นโรมเธอก็แค่โรมนะ
เออเออ
โรมไม่ได้สร้างในวันเดียวก็ใช่แต่โรมอ่ะตอนนี้ก็แบบว่าไม่ไหวนะ
เออเออ เออ โรมผู้ซึ่งเคยชักธงดำขึ้นสู่ยอดเสามหาลัยธรรมศาสตร์
โรม ไม่ใช่เงื้อหมัดจะต่อยตำรวจเนี่ยนะ
เออเออ
โรมเนี่ยกล้าดีไปฟาดฟันกับท่านราชสีหศักดิ์
เออ เออ
เจอท่านราชสีหศักดิ์ตบปาก
ตบปากฉีกเลย
ด้วยความจริงฟาดกลับเลยว่า
<laughs> ฟาดกลับเลย
ทำไมเราจะไม่ทำอะไรในเมื่อเราเป็นประเทศไทย
เออ
เราถูกลุกรานถูกคุกคาม
ขออินเสิร์ตนั้นหน่อยสิเออ
เราจึงต้องเดินทางไปที่สหประชาชาติเพื่อบอกกล่าวเล่าชีวิตกับบรรดาเหล่ามวลสมาชิกของสหประชาชาติได้รับรู้รับทราบว่า
เออ เออ เออ
เราถูกลุกรานและคุกคามก่อนที่เราจะดำเนินการทางด้านความมั่นคง
เออ โรมพูดออกมา
การต่างประเทศ
โรมพูดบอกว่าท่านทูตครับท่านทูตแล้วนี่เนี่ย
ไปพูดอะไรอย่างนั้น
ท่านทูตจะไปด่าประเทศสหรัฐอเมริกามีอะไรท่านทูตจะต้องไปว่าสหรัฐอเมริกาทำไมโอ้ยสมองก้อนสมองโรมโรมค่ะโรม
โอ้ตายนะแบบ มีญาติข้างไหนเป็นคนอเมริกันเหรอ
การที่เราไปนั่งแดกไวน์ฟรีอย่างมีเกียรติที่สถานทูตอเมริกาไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยจะต้องลดเกียรติลดศักดิ์ศรีของประเทศเรานะคะ
แล้วไวน์ก็ไม่ได้ไวน์ดีด้วยนะ เวลาเขาแจกไวน์เขาไม่ได้แจกไวน์ดีพวกเธอกินนะ
เออ
ฉันไปงานสถานทูตบ่อยไวน์เขาไม่ได้ดีเธอไวน์เขาไวน์หรอฉันบอกได้เลยเวลาเขามาคุยกับพวกฉันเขายังเลี้ยงกาแฟคนละแก้วเลยแล้วไม่ได้กาแฟดีด้วยนะกาแฟโรงแรม
เออ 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 เออ
ธรรมดา
เออ
เอาหม้อมาเติมอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ
โถโลมเอ้ยเก็บปากเอาไว้ดีกว่าได้กินน้ำพริกนานๆไม่นั้นเดี๋ยวคนเดินถนนอ่ะคนเดินถนน
เออปะโถเอ้ย เออ เออ
เขาไม่ทนแล้วน้องเมื่อก่อนแกมี
เออ
TikTok คนเดียวนะ43 ล้านคนเดี๋ยวนี้ทุกคนเป็น TikToker หมดแล้วทุกคนต้องเถียงได้หมดเพราะเขาเป็นวัยรุ่นแนวหน้าไง
ใช่ ใช่ ใช่
เป็นวัยรุ่นแนวหน้าเขาฟังพวกเราเขาบอกเออจริงเว้ยเวลาไอ้พวกนี้เดินผ่านมาเขาชูธงชาติไอ้พวกนี้กลัวธงชาติ
ใช่ ใช่ เออ เออ
พอเจอธงไตรรงค์ปุ๊บโอ้โห
เฮ้ยธงชาตินะโว้ยไม่ใช่ยันเจ้าคุณสมเด็จ
แล้วหมอสุพัฒน์นะเป็นคนที่คุกคามมากเป็นหมอทั้งเขาออกมาเขาต่อต้านเธอหมอเดินคืบไปหาคืบไปหาป้าอย่าเดินถอยเดินถอยเดินถอยป้าเป็นผู้หญิงด้วยนะอายุเยอะด้วยนะหมอสุพัฒน์ถ้าเขาหาว่าเขาไม่ฟังเธอเขาไม่เข้าใจเธอเขาไม่ต้องการเธอเธอไม่มีสิทธิ์ข่มขู่และคุกคามคนอื่นเขาได้ยินไหมคุณหมออา
<laughs> มึง แม่ เออ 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 นะคะและการที่คุณจะเป็นผู้สมัครคุณจะเป็นอะไรก็ตามแต่คุณเดินไปเสรีภาพประชาชนทำไมมึงเอาเสรีภาพได้ประชาชนก็มีเสรีภาพในการที่จะวิจารณ์ทำไมอ่ะการจะเป็นนักการเมืองเนี่ยอย่างขั้นต่ำก็คือว่าจะต้องให้เสรีภาพประชาชนวิจารณ์วิจัยไม่รู้ไง
เช้ามาเปิดเครื่องด่าเลย เมื่อคืนนอนไป 8 ชั่วโมงครึ่ง มึงมีสิทธิเสรีภาพคนเดียวไง เสรีภาพมันมีทุกคน
เออ
ทุกคนทุกหย่อมย่าในโลกใบนี้ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพไม่ได้มีพวกมึงฝ่ายเดียว
เสรีภาพไม่ได้มีแค่พวกมึง เออ
มึงจะเป็นฝ่ายเดียวได้ยังไง ประหลาดได้ป่ะเนี่ย
เปิดเครื่องด่า
สวัสดีวัยรุ่นแนวหน้า วัยรุ่น
<laughs> สวัสดีวัยรุ่นแนวหน้าสวัสดีวัยรุ่นแนวหน้า
แล้วที่ไอ้ที่แล้วที่พี่อ๋องพี่อ๋อยอะพี่อ๋อย ไปให้เนี่ยบ้านอะไรนะ นักฟุตบอลบ้านอะไรนะ บ้านอะไรวะนักฟุตบอลน่ะ
นักฟุตบอลบ้านอะไรพวกเธอฟังหน่อยสิ
นักฟุตบอลบ้านอะไรที่เพิ่งเตะอ่ะวันก่อนนั้นน่ะไปให้เด็กๆเขาอะมายืมบอกว่าเราต้องทำอะไรนะเห็นชอบแล้วแก้รัฐธรรมนูญเห็นชอบแล้วเขาเป็นเด็กเป็นนักฟุตบอลที่ยังไม่ได้โตเลย
มึงไปให้เขาท่องทำไม
ไปให้ไปยัดมือใส่เขาทำไม อีครูก็เหมือนกันเจอหน้าฉันนะอีโค้ชแต่เจอหน้าฉันบอกว่าเราเป็นพวกเดียวกันเจ๊โอ้โหคุณแม่
พวกเดียวกับพ่อมึงอะดิ
มาถ่ายรูปกันพอพี่อ๋อยเนี่ยเอาธงไปยัดใส่มือเอาไอ้ใบเขียวไปยัดใส่เอาใบเหลืองไปยัดใส่มือแล้วให้เด็กๆนักฟุตบอลน่ะ
ท่อง
บ้านอะไรนะบ้านหมอนทองอ่ะ บ้านข้าวเหนียวมะม่วงหมอนทอง
อ๋อที่ฉะเชิงเทราอะนะ
บ้านทุเรียน บ้านทุเรียนอ่ะบ้านทุเรียนอ่ะ
อ๋อบ้านทุเรียนบ้าน โรงเรียนนั้นอ่ะ
โรงเรียนบ้านทุเรียนนั่นแหละ
มึงเอาไปยัดใส่ปากนักเรียน
แล้วก็ไปทำคลิปนะ
หมอนทอง
หมอนทองวิทยาแล้วเอานักฟุตบอลเนี่ยมาตะโกนแบบว่าเราเห็นชอบแก้ไขรัฐธรรมนูญโอ้ยพี่ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะพี่โตป่านนี้แล้วพี่เป็นนักวิชาการพี่เป็นนักการเมืองตั้งนมนานแล้วเนี่ยวิธีการแบบนี้เป็นเรียกวิธีการสกปรก
ไม่ถูกค่ะอ๋อยต่อยอ๋อยไม่ถูก อย่าไปเอาแรงเด็กแล้วก็เด็กอ่ะเขายังเห็นชอบไม่เห็นชอบก็เป็นเสรีภาพของเขาแต่มึงไม่ใช่เอาป้ายเอาอะไรไปยัดใส่มือใส่ปากเขา ให้เขาเป็นหมอนอยู่อย่างนั้นให้เป็นทองอยู่อย่างนั้น
เออ
ให้เขาเป็นนักเตะมึงไม่ใช่ให้เอาการเมืองแบ่งข้างแบ่งสีไปใส่ปากเขามา รัฐธรรมนูญเนี่ยน้องพี่จะบอกให้ไม่ได้เกี่ยวกับการที่จะให้น้องเนี่ยได้เอาฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลกได้หรอกเข้าใจยังและขณะเดียวกันฟุตบอลไทยจะไปบอลโลกได้หมอนทองจะกลายเป็นเนี่ยนะคะทีมที่มันประชาชนเนี่ยนะเขาเนี่ยสนับสนุนกันทั้งหมดเนี่ยบอกได้เลยมันก็คือว่านะมันจะต้องแยกแยะว่าอย่ามาเอาไปยุ่งกับการเมือง
เออ
นะ
ก็บอกว่าแนวหน้าลำโพงแตก <laughs> ไม่มีใครยอมใครคือเวลามันน้อย <laughs> เวลาชีวิตเนี่ยมันก็น้อยมันใกล้เลือกตั้งแล้วเราต้องรีบทำคือเราต้องทุกวันนี้เราคือนักรบของประเทศไทยเราต้องรีบดำเนินการจัดการว่าอย่าให้พี่น้องประชาชนของเราไขว้เขว
แต่พี่น้องประชาชนคนไหนถ้าเกิดไปเจอนะคะการเขาเรียกว่าป้ายหาเสียงอะไรต่างๆใช่ไหมคะค่ะค่ะแล้วก็แบบว่าโหหรืออะไรเงี้ยนะคะไม่ได้ผิดนะคะมันเป็นการวิจารณ์วิจัยวิพากษ์มันไม่ได้เป็นการขัดขวางการเลือกตั้งค่ะสามารถที่วิจารณ์ได้โหได้ค่ะและอีกใครที่บอกว่าเอ้ยการโหได้เป็นการขัดขวางพ่อมึงดิทำไมอ่ะที่มึงอะโหใส่พวกกูได้แล้วกูจะโหใส่พวกมึงไม่ได้ไง
แล้วไป เออ เออกูไม่มีปากเหรอกูไม่มีลำคอไงไม่มีลำโพงเหรอ
เชิญหาเสียงแต่ต้องฟังกูด่าด้วย
เออ ถูกต้อง
เชิญหาเสียงไปแต่กูบอกว่ากูจะไม่เลือกนะเชิญหาเสียงไปแต่กูจะบอกว่าเฮ้ยแล้วมึงจะนะ ด่าสถาบันทหารเขาทำไมวะแล้วมึงไปบูลลี่ทหารเขาทำไม
ถาม ว่าได้ค่าทหารทำไมก็ตอบแล้วเกิดโกหกว่าเราไม่เคยได้ค่าเราไม่เคยหมิ่นสถาบันจริงเหรอ
ก็ตอบมาสิ ก็ออก
เขาขุดกันขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วเนี่ยมันยังโกหกอีกเหรอไอ้หน้าด้านหน้าทนคนอะไรวะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเลือกส้มแล้วนะน้องๆหนูๆอย่าเลือกส้มผู้หญิงผู้ชายผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าชราแก่ชราไม่เลือกส้มแล้วนะเขาโกหกเลือกแล้วอายเขานะตกเทรนด์นะตอนนี้ต้องสีน้ำเงิน
อายเขาเลือกและอายเขา
สีน้ำเงินเลือกแบบยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์เกรียงไกรความมั่นใจเด็ดเดี่ยวมื้อนี้เราเดินเข้าคูหาแล้วเราไม่ลดเลี้ยวเราเดินเข้าคูหากาสองใบใบสีเขียวกาสอสอพรรคภูมิใจไทยใบสี ชมพูกาเบอร์37 7 7บวก3กาเบอร์37พรรคภูมิใจไทยแล้วก็ย้ายไปกล่องสีเหลืองตามที่กกตชอบจะทำกันวันเดียวกันเนี่ยนะพ่อมันพ่อมาแม่มันคือไม่มีอะไรที่จะแบบต้องไม่ว่างกันแล้วหรือยังไงมันไม่งานว่างกันหรือยังไงพ่อมันแม่มันพ่อมึงแม่มึงจะให้กูทำประชามติกันในคราวเดียวกันแค่2ใบยังงงอยู่แล้วเลยเอาละทีนี้ก็ทำประชามติให้กาไปเลยนะไม่เห็นชอบต่อแต่นี้เป็นต้นไปต้องเอาตามตำรานี้สูตรนี้
มี3ใบ
เราไม่ได้เลือกเป็นผู้อาสาแล้วเราคือคนใช้เราใช้คนที่เราเลือกนั้นไปทำงานในสภา
โอเค
พรรคเล็กพรรคน้อยนี่อยู่ไปก่อนเพราะพวกเธออยากเป็นพรรคเล็กพรรคน้อยเองเรามาเป็นเพื่อนกันพรรคเล็กพรรคน้อยเป็นเพื่อนกันแต่บอกว่าถ้าหากว่าไม่เป็นรวมกันที่ยานแม่แล้วเนี่ยมันเลยเวลานั้นไปแล้วเราต้องเอายานแม่ไปสู้สู้แดงสู้ส้มสู้แป้งสู้ส้มสู้แดงสู้แป้ง